สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนล่ะครับบ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกล มื้อนี้พ่อใหญ่ชายลูกชิ้นแซ่บบ่ได้ขายลูกชิ้นอีกคือเก่าล่ะครับเพราะว่าพายุเข้า นี่กรมอุตุเพิ่นก็ว่ามันสิเข้าอีก ฝนสิตกหนักอยู่เพิ่นก็เตือนมาอยู่ครับก็เลยบ่ได้ไปขายลูกชิ้น มื้อนี้พ่อใหญ่ชายก็เลยสิพามาเฮ็ด วิธีเฮ็ดไอ้ ปุ๋ยคอกหมักน้ำหมักจุลินทรีย์ครับ เป็นน้ำหมักหัวเชื้อ อี เอ็ม ที่พ่อใหญ่ชาย หมักไว้ นี่ครับ นี่ครับพ่อใหญ่ชายหมักใส่ถังนี่ไว้ครับ นี่น้ำหมัก นี่เบิ่งใกล้ๆละ นี่มันสีออก เป็นสีเหลือง ขุ่นข้นเลยครับหมักไว้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วครับหมักใส่พวก ไอหัวเชื้อ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลโล่งบานี่จะเป็นพวกเศษผักที่ เอามาจากตลาดม่วงแหละครับเอาเศษผักมาถิ่มโลกนี่นี่ บานี้ได้สองเดือนกว่าๆมันก็สิทำปฏิกิริยากันนะนะ ทำปฏิกิริยากันเฮ็ดให้เศษผักม่วนนี่เน่าเปื่อยกลายเป็นอาหารของหัวเชื้อ อี เอ็ม บานี้น้ำหมักม่วนนี่ก็เลยกลายเป็นน้ำหมักที่มีคุณภาพครับ ถ้าเราเอาไป หดกับ ใส่กับพวกฝุ่นขี้งัวขี้หยังนี่ครับจากขี้งัวธรรมดา มันก็สิกลายเป็นขี้งัวที่มีคุณภาพสูง เอาไปใส่ผัก เอาไปใส่ข้าว หรือสิปลูกหยังก็แล้วแต่ละครับถ้าน้ำ ขี้ฝุ่นที่เฮาใส่ผสมน้ำหมักเข้าไปไปใส่แล้ว มันสิเฮ็ดให้งามกว่าขี้ฝุ่นธรรมดาทั่วไปครับ ที่พ่อใหญ่ชายเฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตครับเพราะว่าปุ๋ยแพง ปุ๋ยซุมื้อนี่จากกระสอบละ ปีกายนี่เจ็ดแปดร้อย ปีนี้ขึ้นมาเป็นกระสอบละพันห้า ฮอดพันแปด ถ้าเฮาเอา ถ้าเฮาไปซื้อมันก็ใส่ทุนสูงเนาะครับ พวกเพิ่นมีเงินอยู่แล้วก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าเฮาสิลดต้นทุนเฮาก็ต้องใส่วิธีนี้ครับลดการใส่ปุ๋ยเคมี เดี๋ยวต่อไปพ่อใหญ่ชายสิ สาธิตวิธีเฮ็ดน้ำหมักนะครับเด้อผสมน้ำหมักผสมผสมปูนขี้งัวครับ นี่ครับอันดับแรกเขาก็ใส่ถังตักเอาน้ำหมักเขาก่อน นี่ตักเอาโลดน้ำหมักเขาหลายครับ น้ำหมักหลายมีบ่อันครับมันก็สิมีกินแน่ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็เอามา นี่ครับผมเตรียมน้ำไว้ น้ำเตรียมน้ำไว้กับ น้ำหมักบานี้ก็สีใส่บัวรสผสมกันเนาะครับเดี๋ยว นี่ครับ นี่คือหัวเสือ อี เอ็ม ที่ผมใส่ผสมครับ ผมหัวหัวเสือ อี เอ็ม ผสมกากน้ำตาลแล้วก็เทลงแล้วก็ใส่น้ำสองร้อยลิตรลงไปครับ มันก็สีได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่แล้วครับ ที่แรกเขาก็ ใส่น้ำมักก่อนครับ บ่มีอัตราส่วนด้วยครับเพราะว่าน้ำมักเท่าไหร่ เทลงไปเลย นี่ครับ เทลงไป มาที่นี่ก็ผสมน้ำครับ ผสมน้ำพอดีพอดี ไม่นี่ขั้นตอนต่อไปเขาก็ เอามาผสมใส่ขิงวัวเลยครับ มาเลยครับ นี่ครับปูนขิงวัว ปูนขิงวัวธรรมดาแหละครับม้วนนี่เอาไปใส่ผักกับบ่ปันไดบ่บ่ค่อยงามครับ บัดนี้เขาสิมาผสมน้ำหมักครับผสมหัวเสือเอ็มน้ำหมักที่ผสมหัวเสือเอ็มแหละครับ หดลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับ บาดนี้ก็ใส่จอบใส่บักโจ๊กเขานี่นะครับ คนผสมกัน กระปูก็มี <laughs> นี่ครับลดต้นทุนการผลิต พญาไส้เคยเฮ็ดมาแล้ว ตั้งแต่ช่วงท่านเดวานเขาพญาไส้ก็เฮ็ด คุณขิงงัวซีคอกนี่พญาไส้เฮ็ดเบิด ผสมน้ำมัก แล้วก็เอาไปใส่หญ้าครับปรากฏว่ามันได้ผล มันเขียวทนเขียวงามเขียวดน ขี้ไก่มันก็ดีอยู่แล้วครับมันงามไว้ สำหรับผู้เพิ่นมีเงินซื้อ แต่ว่า ขี้ฝุ่นผสมน้ำมักนี่ผมว่ามัน มันงามทนเขียวทนครับเขียวดน เขียวบ่จืด มันก็สิไป ฝุ่นพวกนี้มันก็สิไปย่อยสลายดิน เฮ็ดให้ดินร่วนซุย บาดนี้หาก หากผักที่เขาใส่หากหญ้าหากเขาอิหยังที่เขาใส่ไปนะครับมันก็สิ ไปได้ดีสามารถดูดกลืนดูดอาหารได้หลาย กินอาหารได้หลายเฮ็ดให้มันงามไว้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิใส่อีกบัวรถหนึ่ง นี่ครับ หัวเสือเยี่ยมล้วนๆ หัวเสือน้ำมักไหม ผสมน้ำเข้าไปแล้วสีมันก็ยัง แดงแดงงามๆอยู่ครับ หดให้ทั่วครับ หดให้ทั่วคนเข้ากันให้มันดี คนเข้ากันดีดี นี่ครับ หดลงไปอีก คนเข้ากันอีก หลังจากนี้เขาก็ บรรจุไว้ในกระสอบด้วยครับเด้อ นี่ครับกระสอบที่เตรียมมา เขาก็สีบรรจุใส่ในกระสอบไว้ พอแล้วครับ หลังจากนี้ก็มัดปากกระสอบไว้ให้ดีครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็คือขั้นตอนการเฮ็ด ขี้ฝุ่นหมัก ขี้ฝุ่นใส่น้ำหมักหมักน้ำหมักครับ บานี้ในกระสอบนี้เขาก็สิทิ้งไว้ประมาณ บ่ต่ำกว่าอาทิตย์หนึ่งครับ แห้งหลายมือแห้งดีครับ เพราะว่ามันสิได้ทำปฏิกิริยาการเฮ็ดให้ขี้ฝุ่นอยู่ในนั้นมันมีคุณภาพ หลายมือแห้งดี จังค่อยนำไปใส่ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากสิเฮ็ดแบบนี้ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ผมบ่แพงวีซ่าบ่หวงวีซ่าดอก กะแบบที่ผมเฮ็ดนั่นละกะบ่ยาก เมื่อยแน่ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดครับ บ่มีหยังบ่เมื่อยเฮ็ดเวียกเมื่อยซุแนวครับ ถ้าเฮาบ่เมื่อย มันก็มีแต่อยู่ซื่อๆนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อครับเด้อที่เข้ามาติดตามช่องพ่อใหญ่ชายลูกชิ้นแซ่บ ก็สิเน้นแบบนี้แหละครับ การทำมาหากินแบบพอเพียง อยู่แบบพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงครับ ฝากพี่น้องที่เขามาติดตามด้วยครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่ชายนำในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุการณ์ทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ